ปาดฝน เขาแจ้งมาว่าฝนสิตกกับแมนของเขาเนาะ เนี่ยเห็นบ่ล่ะ บรรยากาศฟ้าอึมครึมมืดมัว โอ้ย บ่ได้ไปทางไหนล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ฟ้าก็ฮ้องบาดเอ้า ไปไหนอาทิตย์ แน่ไก่ตัวไหนตีแพ้มากก็ขาตีล่ะ ว่ามันได้บรรยากาศได้อาทิตย์ บ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้ เอาภาพบรรยากาศในชุมชนเฮาล่ะมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ฝนตกแห้งเด้อครับ ฝนลิ้นว่าซั่นว่าก็ให้แห้งบ่แห้งหรอก ตกแบบงามเลยฟ้าบ่ฮ้องฟ้าบ่เหลื่อม เริ่มหนัก เริ่มยิ่งสวยมากยิ่งเริ่มหนักเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ฝน ปาด โอ้ ไปไสก็บ่ได้บาด เนาะ เบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มคือเก่า
น้ำได้เลยนะ มันบ่เปื่อยก็บ่ยอมนะ
ฝนตกได้บรรยากาศเนาะยายเนาะ แล้วก็สิไปนอนแหน่ยายเรากินข้าวเช้าแล้วบ่
อ้าว
ยังบ่
กินกับหยังเดียว
นั่นติล่ะใส่ละแนวกินแนวอยากเฮา
บ่มี
บ่มี อืม
นี่หยังเลยเดียว
อยู่ซื่อๆ คันมันเฮ็ดก็บ่กินได้แล้ว
บ่
บ่มักหนัง
แต่บรรยากาศมื้อนี้เอ๊ะไปไสก็บ่ได้เนาะ
โอ้ยจับเอาเองคือบริขาดห่วงว่ะโอ้
ฟ้ามืดมัวดินอยู่
ไม่ค่อยเราจับให้
ฝนฝนก็ตกลิ้น
ว่าแต่ยางไปเพิ่นจับมาให้เลยเลย
บรรยากาศฝนตกลิ้น มาหาลุงใหม่ก่อน อ่ะสวัสดีครับ ครับ พบกันกับ คนชนบท มื้อนี้ก็มาตามติดชีวิตของลุงกับป้า เป็นจั่งใดป้าคุมื้อกินข้าวแซ่บนอนหลับ
แม่
อ่า
แซ่บนอนหลับ
อ่า มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ ฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็ตกเนาะเห็นบ่ น้ำหงน้ำหยังอยู่ แม่น แต่ชีวิตแบบบ้านๆ แบบเรียบง่ายเนาะลุงเนาะ
บ้านนอกเฮานี่
อ่าแบบบ้านนอกเฮา อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวตัว
แซ่บนอนหลับ
อืม เป็นจั่งใดป้าคุมื้อไปหาหมอกินยากินหยังบ่
กินยา
บ่
หมอไปหมอเบาหวานหมอสิซื้อ
อ๋อ
สามเดือนไปเทื่อนึง
ฮะ
สามเดือนไปเทื่อนึง
อ๋อสามเดือนไปเทื่อนึง
เกิดจากโรคติดเชื้อ
อ๋อติดเชื้อเนาะ
นั่นติดเชื้อ
นี่ครับ
เป็นตุ่มในกว่าตีนหน่อยนึง
เราก็
ก็ยาแอลกอฮอล์ล้างมันก็วือออกวือออกเลย
อ๋อ
มันก็เปื่อยไปเรื่อย
อืมอืม
ไปหาหมอเขาก็แหกสุดกว่าตีน
อืม
แหกแห้งจะวือไปวันนี้ เขาก็สั่งไปนอนโรงพยาบาล ที่แปดคืน
บ่
ไปจะได้ตัด
อืม
เป็นเบาหวานก็เที่ยวเบาหวานนู้เป็นแต่อายุสี่สิบปีพุ่นได้เที่ยวเบาหวานตะกี้บ่มีคนได้เดียวนู้ยกินหลาย
อืม บ่ เนาะ
<laughs> ไปรถโดยสารก็ได้มาเที่ยง
อืม
ไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวนี้ยายอายุจักปีแล้วครับขอโทษได้หลาย
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนลูกล่ะ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก อันนี้เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดอ๋อ
เอ็ดโมเมนเจ็ด
ก็ ห่างกันอยู่ประมาณห้า
อ่า
ห้าปีเนาะ การใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายของคนในชุมชนเนาะลูกเนาะ <laughs> กินข้าวแซ่บนอนหลับตัวปะ
นอนรับกินข้าวแซ่บ
อืม ใส่ละมื้อนี้ได้หยังกับข้าวล่ะ
อันนี้แกงหน่อไม้ใส่บะข้าว
แซ่บเนาะป่าเนาะ
แซ่บ
เออกินแซ่บอยู่ตัว
แซ่บ
กินแล้วก็อยู่ดีมีแห้ง
อยู่บ่ได้ไปไหนอยู่ที่นั่น
<laughs> ให้หน้าตากาก็ไปบ่ได้ล่ะป่านนี้เนาะ
ไปบ่ได้แล้ว
ส่วนลุงเล่าก็เห็นเรารอบ้านอยู่เราขี่จักรยานเราร่างกายแข็งแรงเนาะลุงเนาะ
เออ
<laughs>
บ่ปวดบ่เจ็บเนาะ
ไปได้อยู่
ฮะ
เพิ่นบ่เจ็บหันเจ็บนี่
<laughs> ก็คือเขาว่าเนาะความไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐอีหลีแม่นเนาะ
ดีเดียว
อีหลีเด้
เอาแล้วบ่มีโลก
แม่นถ้าบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐอีหลีเด้
เขาก็ยังของบ่เจ็บละหมู่
เพราะว่าเฮาได้เงินได้ทองมาเฮาก็ใช้ชีวิตซื้อของซื้อกินอันนี้ได้เงินได้ทองมาปัด ไปมอบให้แต่
แต่หมอ
รักษาเนาะ
ไปหาหมอ
<laughs> ไปหาหมอแล้วเฮาก็ห่วงชีวิตเฮา <coughs>
เออเดี๋ยวลงมาเลยเขาไป
เออแจ้งออกนี่เนาะลุงเนาะมันเนาะ
ไปแบ่งใหม่เลย
บ่หันฝนแห้งว่าซั่นเนาะ
ตะกี้มันคือแห้งไอ้สร้างสมบูรณ์มันตัดเอางานหมด
บ่
ไว้งานเดียวแต่มันคงไม่ได้หมด งานเดียว
อ๋อ
บ่บักออกจะเอาไว้ห่มมัน
อืม
แต่มันมีกองใหม่มันเป็นยังไงดอกมันบ่ห่ม
กลุ่มตัวนี้บาด
บ่พอ
อ๋อ
แม่งมีตอบเอายังมาปิดไว้
<coughs> บักคุเบอร์มันไม่มีหลายเนาะ
มีหลาย
โอ้ยหลายกันแดดๆ
เอ๊ะมันบ่มีห้างอยู่บ่
มีเราก็ตบที่มีเลยมันมาจับ
บ่ แต่ก็บ้านเฮาเฮือนมุงหญ้ามันสิมีย่อยลงมาเนาะ เออมีย่อยลงมาเนี่ยไม่มีมันสิไปจับเฮ็ดห้างอยู่
ตอนนั้นเฮาหาโต๊ะที่เมื่อได้มันมีย่อยยังแหน่เนาะ
บ่
เพราะนั้นมันก็ยังมีอยู่
อืม ครับขอบคุณหลายๆลุง
เออขอบคุณขอบคุณ
ครับครับครับ อันนี้ก็ นี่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 สละหน่อยเพิ่นเด้อเพิ่นพี่น้องโปนแรงพักพิงเพิ่น อากาศร้อนมันก็ไปนอนเล่นอยู่พุ่นเด้ ครับขอบคุณหลายๆครับ